สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า และก็การสร้างแพทเทิร์นในรูปแบบต่างๆที่ง่ายๆนะคะ คลิปนี้จะมาทำเป็นแพทเทิร์นเสื้อคอวี สวมหัว ซึ่งจะใช้ผ้าลูกไม้ตกแต่ง ที่คอด้านหน้านะคะ แล้วก็ที่หัวแขน มีวิธีการทำที่ง่ายๆ โดยที่จะทำไซส์ M นะคะ รอบอกเมื่อทำเสร็จก็จะได้ประมาณ สามสิบห้า นิ้ว สามกระเบียด แล้วก็รอบสะโพก สี่สิบ นิ้ว ใช้ผ้าหนึ่งหลาก็พอค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ จากด้านบนให้วัดลงมา สอง เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ด้านนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางหน้านะคะ ให้วัดเป็นความยาวเสื้อ ความยาวเสื้อ ห้าสิบเก้า เซนติเมตร ความกว้างของเสื้อ ยี่สิบสองจุดห้า ตีเส้นเชื่อมกันทุกเส้นค่ะ จะได้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดรักแร้ให้วัดลง สิบแปด เซนติเมตร ด้านนี้ก็ สิบแปด เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมเป็นเส้นอก เส้นข้างคอ เก้าจุดห้า เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกับเส้นอกค่ะ ซึ่งในจุดนี้จะใช้วิธีการแต่งลูกไม้นะคะ ดูเหมือนว่าคอจะลึกไปแต่ว่าจะแต่งลูกไม้นะคะในส่วนนี้ ตะเข็บไหล่ สาม เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ให้วัดลงมา หนึ่ง เซนติเมตร ตีเส้นตะเข็บไหล่ สาม เซนติเมตร จากเส้นตะเข็บไหล่ตีเส้นขนานมาที่เส้นอก แล้วก็แบ่งครึ่งค่ะ แล้วก็โค้งรักแร้ชิ้นหน้าแต่งเส้นให้สวยงามค่ะ ชายเสื้อวัดออกสองเซนติเมตรนะคะ ชายเสื้อจะบานออกนิดหนึ่งค่ะ ตีเส้นเชื่อมกับเส้นใต้อกค่ะ แล้วก็วัดขึ้นหนึ่งเซนติเมตร ให้แบ่งครึ่งชายเสื้อค่ะ แล้วก็โค้งจากจุดหนึ่งเซนติเมตรมาในจุดที่แบ่งไว้นะคะ เส้นข้างคอเก็บเข้าครึ่งเซนติเมตร ตีเส้นใหม่ค่ะ เพื่อที่คอจะได้เรียบสวย ทำสับหลบครึ่งตัวค่ะ วัดจากเส้นใต้อกมาหกเซนติเมตร แล้วก็จากจุดนี้ก็หกเซนติเมตร ซึ่งก็จะโค้งนิดๆค่ะ ชิ้นหน้าเวลาวางผ้าก็วางสันทบ แล้วก็สับหลบก็วางสันทบ ทำง่ายมากค่ะ แล้วก็พลิกกลับด้านนะคะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันค่ะ ด้านบนก็ให้วัดลงสองเซนติเมตรค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางของชิ้นหลังนะคะ ให้วัดความยาวเท่ากับชิ้นหน้าคือห้าสิบเก้าเซนติเมตร ความกว้างของเสื้อชิ้นหลังเท่ากับชิ้นหน้า ยี่สิบสองจุดห้า ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดคอหลังลึกให้วัดลงสามเซนติเมตร เส้นข้างคอ เก้าจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็โค้งคอหลังค่ะ ตะเข็บไหล่สามเซนติเมตร วัดลงหนึ่งเซนติเมตร กำหนดจุดไว้นะคะ แล้วก็จากเส้นข้างคอให้วัดออกเป็นเส้นตะเข็บไหล่สามเซนติเมตร จุดนี้ก็เป็นจุดรักแร้ให้วัดลงสิบแปดเซนติเมตร ด้านนี้ก็สิบแปดเซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันเป็นแนวนอนค่ะ จากเส้นตะเข็บไหล่ ตีเส้นขนานเป็นเส้นอกค่ะ ตีเส้นขนานลงมาค่ะ แล้วก็แบ่งครึ่ง แล้วก็โค้งวงแขนชิ้นหลังค่ะ จะโค้งน้อยกว่าชิ้นหน้าค่ะ ผ่านจุด ผ่านจุดที่กำหนดไว้ค่ะ ชายเสื้อวัดออกสองเซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกับเส้นอกค่ะ แล้วก็วัดขึ้นหนึ่งเซนติเมตร แบ่งครึ่งค่ะ แล้วก็โค้งชายเสื้อมาที่จุดที่แบ่งครึ่งไว้ เส้นข้างคอเก็บเข้าครึ่งเซนติเมตร กันคออ้านะคะ แล้วก็ตีเส้นใหม่ จุดกึ่งกลางหลังก็วัดลงหกเซนติเมตร ข้างตัวก็หกเซนติเมตร แล้วก็ทำสาบนะคะ เวลาวางผ้า ในส่วนของชิ้นหน้าชิ้นหลัง วางเป็นสันทบ ในส่วนของสาบก็วางเป็นสันทบค่ะ แล้วก็เผื่อเย็บโดยรอบ เมื่อทำเสร็จรอบอกก็จะอยู่เกือบราวๆสามสิบหกนิ้วนะคะ ขาดไปนิดหนึ่ง ซึ่งก็จะจัดอยู่ในไซส์ M นะคะ รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้ง ขอบคุณที่ติดตาม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ